วันนี้เราครับเรามาดูผลงานของสองสาวบ้านนาบงนะครับ นาบงมาด้วยกันจำนวนห้าสาวได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะเราเห็นผลงานของคนนี้ไปบ้างแล้วก็คนนี้ก็มีนะฮะคนนี้มีคนนี้ยังไม่มาวันนี้กิติยาทำปากจูขอก่อนยิ้มด้วยฮะอีกเก้ารูปกดดูไม่ได้เพราะแคปมาโอเคครับโจทย์มีอยู่ว่าจงหาความยาวรอบรูปไม่ใช่ จงหาความยาวของเส้นทแยงมุม เอ ซี นะครับเส้นทแยงมุม เอ ซี ตามภาพแต่สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความยาวเส้นรอบรูปมีค่าเท่ากับสี่สิบหน่วย ทีนี้นะฮะเราต้องตีความให้ออกว่าเส้นรอบรูปยาวสี่สิบหน่วย นี่ไงสี่สิบหน่วยนะตีความให้ออกนะ มันไม่ใช่ด้านคูณด้านเท่ากับสี่สิบ อ่าตัวนี้เข้าใจผิด ถ้าด้านคูณด้านเท่ากับสี่สิบ มันก็ต้องเป็นเลขที่ยุ่งพอสมควรไม่ใช่เลขสิบถูกไหมสิบคูณสิบมันไม่ได้สี่สิบเนี่ย เออมันต้องเป็นบอกว่า เฮ้ยแต่ละด้านเท่ากันนะสี่สิบ หารสี่ นี่เท่ากับสิบ แบบนี้ถึงจะถูกก็คือว่าแต่ละด้านมันยาวเท่ากันไง อ่าก็มาหารเป็นแต่ละด้านเอาสี่สิบหารสี่เท่ากับสิบ อืมที่เขียนมาตัว เค ตรงนี้ถูกอยู่แต่อาจจะไม่เข้าใจหมายถึงว่าอาจจะเขียนไม่ถูกว่าจะเขียนยังไงใช่ไหม ถ้าตัดตัวนี้ออกจะโอเคเลยนะตัดตัวกำลังสองออก A เท่ากับสี่สิบหารด้วยสี่นี่โอเคเลยใช่เลย เอากำลังสองออกไม่เกี่ยวอะไรกับกำลังสองเลยข้อนี้ ทีนี้พอได้ A มาแล้วนะฮะเราก็มาดูต่อรูปแบบเดิมใช่ไหมครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าด้านนี้ให้เป็นอะไรดี อ่า เอ ซี ใช่ครับตามที่เพื่อนเขียนมาคือ เอ ซี เท่ากับสิบกำลังสองบวกสิบกำลังสอง สองตัวตัวนี้ ร้อยบวกร้อย สองร้อย square root สองร้อยโอ้เป็นสิบ root สอง ถูกต้องครับ อ่าทีนี้ขยายความให้เพื่อนฟังนิดนึงเผื่องงครับ square root สองร้อย เอาง่ายที่สุดก็หลายรอบแล้วเนาะ เอ่อสองคูณร้อย ใช่ไหมเอาเผื่อบางคนคิดสองคูณร้อยไม่ออก คิดสิบคูณสิบไม่ออกอ่าเปลี่ยนเป็นห้าคูณยี่สิบอ่าอย่างนี้ก็ได้นะ ห้าคูณสี่ถูกไหม สี่เปลี่ยนเป็นสอง สอง ง่ายง่ายๆครับ สองตัวนี้เอ้ยห้าตัวนี้จับมาสองตัวนี้จับมาใช่ไหมได้คู่ ก็เลยออกมาเป็นห้าคูณสอง ห้าคูณสอง มาวางตรงนี้ครับเป็นสิบ นี่แล้วสองตัวนี้เหลือเพราะไม่มีคู่ ไม่มีคู่ก็อยู่ข้างในเหมือนเดิมก็เลยเป็นสิบรูทสอง เนี่ยบางคนถ้ามองสิบคูณสิบไม่ออกก็อาจจะมารูปแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับน้อง กิตติยานะผ่านไปชื่อเล่นชื่ออะไรจำไม่ได้ แนะนำกันเข้ามาอีกทีหนึ่งต่อไปเป็นดวงกมลก็เช่นเดียวกัน บ้านใกล้เรือนเคียงอาจจะปรึกษากันก็คือผิดที่เดียวกันนิดหน่อยครับ นี่เอากำลังสองออกตัวนี้ถูกเลยนะอาจจะเขียนขยายความไปเลยว่าเออแต่ละด้าน ต้องยาว เออเขียน ต้องยาวใช่ไหม A นี่แหละ A เท่ากับ สี่สิบส่วนสี่ เพราะว่ามันแต่ละด้านมันรวมกันเท่ากับ สี่สิบ ไงเส้นรอบรูป ก็เลยได้ A เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ไป step เดิมใช่ไหมครับ ก็โอเคส่งเข้ามาหลายคนอยู่แต่ว่ายกตัวอย่างมาให้ดูสองคนเดี๋ยวงานใหม่จะสั่งเข้าไปอีกทีนึงนะครับเขาลดคาบเรียนลงเราก็ลดงานลงเพื่อความสบายใจ ในการเรียนนะคนที่ยังไม่ส่งก็ส่งเข้ามามีคะแนนให้เสมอวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเอาไปคนละร้อยคะแนน เต็มห้าร้อย